สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูจะพาทุกคนมาฝึก อ่านแล้วก็หัดเขียนนะคะ หัดอ่านแล้วก็หัดเขียน ในหัวข้อที่เป็น klokke klokke ก็คือนาฬิกานะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนเกี่ยวกับ เรื่องนาฬิกา แล้วก็ เริ่มต้นในการ ฝึกพูด ฝึกเขียน ฝึกอ่านนะคะ แล้วก็อย่างน้อยๆ ถ้ามีการบ้านให้แปลเป็นภาษา ของตัวเองก็ครูมีคำแปลให้ด้วยค่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ถ้าว่า ดูแล้วรู้สึกว่ามันยาวไปก็ให้กดพักก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูต่อค่ะ อันนี้ก็คือเป็น แบบฝึกหัดสำหรับทั้งสัปดาห์นะคะ ทั้งสัปดาห์นะคะ ก็ค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนไปนะคะ ก็ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ อันนี้หัวข้อ les og skrive les og skrive ก็คือ อ่านแล้วก็เขียนนะคะ เกี่ยวกับ klokke klokke ก็คือนาฬิกาเนาะ เกี่ยวกับเวลานะคะ ประโยคแรก Hun står opp klokka 7. Hun står opp klokka 7. อันนี้แปลว่าเธอหรือว่าหล่อนเนี่ยตื่นตอน 7 โมงเช้านะคะ ตื่นตอน 7 โมงนะ Klokka 7 นะคะ syv อย่าลืมตัว u นะคะ syv ทำปากด้วยนะคะ อันนี้ง่ายแล้วก็น่าจะจำได้นะคะ เวลาที่เราไปเขียน เราก็พยายามดูนะคะ เทคนิคการเขียนเพื่อที่จะเรียนภาษานอร์สได้เร็วขึ้นก็คือ เวลาที่ไป copy นะไปลอกเข้ามาเนาะ <laughs> ไปลอก ที่ ในบทความที่ครูให้นะคะ ถ้าได้เขียนเองก็คือ สะกดไปด้วยก็คือ hun เวลาที่เราจำมาทีละคำนะคะ hun ก็คือเธอก็คือหล่อนผู้หญิงใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะเขียนลงกระดาษเราก็เขียนว่า H U N ก็ ให้สะกดคำไปด้วยนะคะ ให้ stave ไปด้วย จะได้จำได้ว่าอ๋อ hun แปลว่าเธอแปลว่าหล่อนเนี่ยมีตัวอักษรอะไรบ้าง เขียนลงไปในสมุดว่า H U N hun står står ก็ S T O R อย่างเงี้ยนะคะ จะได้ฝึกให้สมองเราจดจำ แล้วก็มันจะได้ติดตาไปด้วยว่าอ๋อเราออกเสียงให้ตัวเองฟัง อันนี้จะทำให้เราจำแล้วก็เรียนภาษาได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เทคนิคดีๆนะคะ ก็ใช้ได้ เกือบจะทุกๆคนนะคะ อ่านซ้ำอีกครั้งค่ะ Hun står opp klokka 7. Hun står opp klokka 7.
ประโยคต่อไปค่ะ Han pusser tennene klokka 7:15. Han pusser tennene klokka 7:15. อันนี้ครูเขียนเป็นตัวเลขนะคะ แต่ ภาษาอันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะ kvart over kvart over ก็คือเลยมาผ่านมา 15 นาที ซึ่งประโยคนี้นะคะ Han pusser tennene klokka 7:15 ก็คือเขาเนี่ยเขา pusser tennene แปลว่าแปรงฟันนะคะ เขาแปรงฟันตอน 7:15 นาทีก็คือ 7 โมงเช้านะคะ อันนี้เราจะเรียงประโยคไปตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตื่นนอนจนถึง หัวค่ำนอนถึง ตอนถึงค่ำนะคะ ตั้งแต่เช้าจนค่ำเลย อันนี้ก็จะเรียงไปตามลำดับตามเวลาที่เราควรจะฝึกนะคะ อันนี้ 15 นาทีภาษานอร์สเขาเรียกว่า kvart over kvart over ถ้าใครยังออกเสียงไม่ได้ให้ดูตัวนี้เผื่อมันปิ้งขึ้นมาในหัวว่าอ๋อตัวนี้ ถ้าใครเก่งภาษาไทยก็น่าจะออกให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ kvart kvart นะคะ อันนี้ over kvart over syv นะคะ เมื่อกี้แปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป อันนี้เป็น hun นะคะ hun เป็นผู้หญิงนะคะ ที่เนี่ย ในคลิปนี้นะคะก็จะมี hun มี han นะคะ hun แปลว่าผู้หญิง han แปลว่าผู้ชายเขาผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นตัว r ตัวนี้นะ ใส่ลงไปนะคะ ก็จะมีสลับกันนะคะ จริงๆแล้วเขาก็จะมี ประโยคแบบนี้แล้วก็มีรูปให้เขียนให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่าครูไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่าอันนั้นก็เป็นส่วนของครูประจำชั้นที่เขาใช้ในห้องเรียนนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ Hun spiser frokost klokka 8. Hun spiser frokost klokka 8 นะคะ Hun แปลว่าเธอ แปลว่าหล่อน Spiser spiser แปลว่ากินกำลังกินนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเวลาปัจจุบันนะคะ Frokost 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 แปลว่าอาหารเช้านะคะ Klokka เวลานาฬิกานะคะ åtte åtte ก็คือ 8 นะคะ นี่ 8 อ่านว่า åtte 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 ก็คือ 8 ก็คือตอน 8 โมงนะคะ ก็ หล่อนหรือว่าเธอเนี่ยกินอาหารเช้าตอน 8 นาฬิกานะ พอกินอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ ทีเนี้ยก็เปลี่ยนเป็นผู้ชายเนาะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ hun เป็นผู้หญิง ทีนี้เป็น han han ก็คือเขา เขาที่เป็นผู้ชายนะคะเขาเรียกว่า han นะ Han går på skolen klokka kvart over åtte. Han går på skolen klokka kvart over åtte นะคะ kvart over åtte ก็คือเขาเนี่ยไปโรงเรียนตอน8โมง15 นาทีนะคะ8โมง15 นาที ซึ่ง8โมง15 นาทีเนี่ยภาษา norsk เขาเรียกว่า kvart over åtte kvart over åtte นะคะ ก็ เขาไปโรงเรียนตอน8โมง15 นาทีค่ะ หลังจากที่ไปโรงเรียน8โมงครึ่งแล้วนะคะ ทีนี้มาดูว่าเขามีกิจกรรมอะไรต่อนะคะ ต่อไปคือประโยคที่อ่านว่า Han leser klokka 9. Han leser klokka 9 เขาอ่านนะคะ อาจจะเป็นอ่านหนังสือตอน9โมงเช้านะคะ9โมงเช้าเนาะ Han leser ก็คือเขาอ่าน อันนี้เขาอาจจะเขียนแค่ว่าเขาอ่านหรือว่าเขากำลังอ่านอยู่นะคะ อันนี้เขาไม่ ระบุลงไปว่ากำลังอ่านหนังสือกำลังอ่านนู่นอ่านนี่ แต่คำว่า leser เนี่ยก็คืออาการของเขาก็คือเขากำลังอ่านหนังสือ พฤติกรรมของเขาก็คือเขากำลังอ่านอยู่ ก็ถ้าเขาไปโรงเรียนนะคะ ในเหตุการณ์นี้ก็คือเขาไปโรงเรียนเขาจะต้องอ่านหนังสือที่โรงเรียนใช่ไหมคะ แปลว่าเขาอ่านหนังสือค่ะ เราก็ต้อง ดูเหตุการณ์ไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางที บางประโยคนะคะ ในอนาคตหรือว่าในขณะนี้นะคะ ภาษานอร์สเขาอาจจะไม่ได้บอกตรงๆว่ากำลังอ่านหนังสือกำลัง ทำนู่นทำนี่ตรงๆ แต่ว่าเราต้องดูบริบทไปด้วยว่าเขาไปสถานที่ใดนะคะ เขาไปสถานที่ใด Klokka ni Klokka ni ก็คือตอน9โมงเช้านะคะ ต่อไป Han har matte klokka 10. Han har matte klokka 10. เขา เรียนวิชาคณิตศาสตร์ตอน 10 โมงนะคะ เขาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ตอน 10 โมง klokka 10 klokka 10 ก็คือ 10 โมงนะคะ 10 โมงเช้า Matte Matte ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คำว่า matte ก็คือ พูดง่ายๆให้จำง่ายๆก็คือชื่อเล่นนะคะ ชื่อเล่นของวิชาคณิตศาสตร์ ถ้าชื่อเต็มของเขาเนาะเขาเรียกว่า matematikk matematikk นะคะ matematikk ก็คือ วิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรมต่อไปในโรงเรียนก็ยังอยู่ที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ Han spiser lunsj klokka 11. Han spiser lunsj klokka 11 นะคะ 11 11 นะคะ ออกเสียง L นะคะ ตัวเนี้ย 11. Han spiser lunsj klokka 11 ก็คือเขาเนี่ยกิน lunch คืออาหารเที่ยงนะคะ เขากินอาหารเที่ยงตอน 11 โมงนะคะ 11 โมง ก็ที่นี่นะคะ โรงเรียนที่นอร์เวย์ก็ส่วนมากนะคะ ปกติแล้วก็จะ กินข้าวเที่ยงตอน 11 โมงนะคะ ก็เพราะว่าโรงเรียนที่นอร์เวย์เนี่ยเขาจะเลิกจริงๆแล้วก็ ถ้าเป็นโรงเรียนที่ไม่ใช่มัธยมปลายนะคะ ไม่ใช่มัธยม เขาก็จะเลิกประมาณบ่ายโมงกว่าๆบ่ายโมงนิดๆ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องกินอาหารตอน 11 โมงเช้าค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ Det er friminutt klokka 5 over 12. Det er friminutt klokka 5 over 12 นะคะ 5 over 12 อันนี้ออกเสียงว่า tolv นะคะ tolv แปลว่า 12 ก็คือ 12 นาฬิกาตอนเที่ยงนะคะ 5 over 12 เขาบอกว่าแล้วก็มีเวลา friminutt นะคะ friminutt ก็คือตอนเวลาพักเวลาเบรกที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีพักระหว่าง วิชาเรียนอาจจะเรียนไป2ชั่วโมงแล้วก็พัก10นาทีอาจจะเรียนไปอีก2ชั่วโมงแล้วก็พักกินข้าวแล้วก็พัก5นาที10นาทีประมาณนี้นะคะแล้วแต่โรงเรียนนะคะ Friminutt ก็คือเวลาพักเวลาเบรกระหว่างคาบระหว่างช่วงเวลาเรียนนะคะ ก็ อันนี้ประโยคนี้นะคะ Det er friminutt klokka kvart เอ้ย klokka fem over tolv ก็คือ มีเวลาพักเวลาเบรกเนี่ยตอนเวลาเที่ยง5นาทีนะคะเที่ยง5นาทีหรือ เราพูด เป็นภาษาไทยว่า 12 นาฬิกา5นาทีก็ได้นะคะ 12 นาฬิกา5นาทีอันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ประโยคต่อไป Hun skriver klokka 10 over 1. Hun skriver klokka 10 over 1. ก็เธอผู้หญิงคนเนี้ยหรือว่าผู้หญิงนะคะอันนี้ hun ก็เป็นผู้หญิงนะคะเธอเขียนน่าจะเขียนการบ้านหรือว่าเขียนแบบฝึกหัดเขียนหนังสือนะคะ ตอน บ่ายโมง10นาทีนะคะหรือว่า 13 นาฬิกา10นาทีเราเรียกง่ายๆว่าบ่ายโมง10นาทีแล้วกันนะคะ อันเนี้ย13 นาฬิกานะคะเป็นช่วงบ่ายไปแล้ว ภาษานอร์สเขาเรียกว่า klokka ett นะคะ ett เป็นเลขหนึ่งแต่เราไม่เรียกว่า en นะคะเวลาที่เราเรียกนาฬิกาหรือว่า เวลานะคะเราจะเรียกเลขหนึ่งว่า ett นะคะ ett Hun skriver klokka 10 over 1. ประโยคต่อไปนะคะกิจกรรมต่อไป Han går hjem klokka kvart over 2. Han går hjem klokka kvart over 2. เขาเนี่ยกลับบ้านนะคะเขากลับบ้านตอน บ่าย2โมง15นาที เขากลับบ้านตอนบ่าย2โมง15นาทีก็14นาฬิกานะคะหรือว่า14นาฬิกา15นาทีอ่านว่าบ่าย2โมงก็ได้หรือว่า14นาฬิกา15นาทีก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือ ถ้าผ่านมา15นาทีเขาเรียกว่า kvart over นะคะ kvart over two two บ่าย2โมงหรือ 14 นาฬิกา ภาษาพูดหรือว่าปกติเขาจะพูดว่า บ่าย2หรือว่า klokka to นะคะ klokka to นะ อันนี้ก็เขียนให้ดูนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็จะเป็นตัวเลขแบบนี้ บางทีก็จะเป็นเข็มนาฬิกา เราก็จะได้เรียนรู้ไปหลายๆแบบด้วยนะคะ อันนี้ครูก็ตั้งใจเขียนให้ดูค่ะ ต่อไป Hun spiser middag klokka 3. Hun spiser middag klokka 3. อันนี้ก็แปลว่าเธอน่ะ เธอหรือว่าหล่อนนะคะ กินอาหารเย็นนะคะ middag นะคะ middag middag เนี่ยก็คือออกเสียง middag ก็ได้ หรือว่า middag ก็ได้ ก็คืออาหารเย็นนะคะ อาหารเย็นเขาจะกินบ่าย3โมงนะผู้หญิงคนนี้กินอาหารเย็นตอนบ่าย3โมง ที่เนี้ย middag เขาจะกินบางคนกินบ่าย2ก็มีนะคะ บ่าย3 4โมง5โมงเย็นแล้วแต่ครอบครัวเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่เลย ก็ หล่อนผู้หญิงคนนี้กินอาหารเย็นตอนบ่าย3นะคะ บ่าย3หรือภาษาไทยเขาเรียกว่า 15 นาฬิกาก็ได้นะคะ เพราะว่าหลังจากบ่ายไปแล้วเนี่ยหลังจาก 12 นาฬิกาไปแล้ว เราเรียกว่าบ่ายโมง บ่าย2 บ่าย3ก็ได้ หรือบางทีภาษาไทยนะคะ เรียกว่า 13 นาฬิกาก็คือบ่ายโมงเนาะ14 นาฬิกาก็คือบ่าย2 13 เอ้ย15 นาฬิกาก็คือ บ่าย3โมงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ 24 ชั่วโมง แต่ว่าที่นอร์เวย์เนี่ยก็เขาจะพูดว่า บ่าย1โมง บ่าย2บ่าย3บ่าย4อันนี้ก็จะ เป็นคำพูดที่ทั่วๆไปนะคะ ก็จะใช้อย่างนี้เยอะกว่าค่ะ ประโยคต่อไป Hun gjør lekser klokka 4. Hun gjør lekser klokka 4. เธอหรือว่าหล่อนเนี่ยทำการบ้านค่ะ อันนี้ gjør แปลว่าทำหรือว่ากำลังทำนะคะ lekser lekser ก็คือการบ้านนะคะ การบ้านตอน4โมงเย็นนะคะ fire เนี่ยครูเขียนเป็นไม่ใส่ตัวเลขละ เป็นตัวหนังสือนะคะ fire fire ก็คือ4โมงเย็น อันนี้เขียนผิดนะคะ <laughs> เขียนผิดก็ hun นะคะ บางทีก็สับสนก็นึกว่าเป็นภาษาเดียวกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือเธอเนี่ยเธอทำการบ้านตอน4โมงเย็นนะคะ อันนี้ประโยคนี้ง่ายๆนะ เวลาต่อไปหลังจากที่ทำการบ้านเสร็จแล้ว ก็ Hun ser på TV klokka 6. Hun ser på TV klokka 6 นะคะ หล่อนหรือว่าเธอน่ะดู โทรทัศน์นะคะ TV ก็คือทีวีภาษาไทยนะคะ อันนี้คือตัวย่อนะ แต่ว่าออกเสียงเป็นภาษานอร์สนะคะ se på เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็น se på เวลาที่เราจะดู ใช้ คำว่าดูโทรทัศน์ต้องใช้คำว่า se på นะคะ ใช้คำว่า på ไม่ใช่ e นะคะ อันนี้ เดี๋ยวค่อยๆเรียน แต่ว่าถ้าเป็นดูโทรทัศน์ดูทีวีนะคะ ให้ใช้คำว่า på นะคะ på TV นะคะ อันนี้จำไว้ก่อน ไม่อธิบายให้เยอะไปกว่าประโยคนี้นะคะ เดี๋ยวงงเนาะ Klokka 6 นะคะ Klokka 6 อย่าลืมตัว s นะคะ Klokka 6 ก็คือ 18 นาฬิกานะ ตอนบ่าย ตอนเย็นแล้วนะคะ ก็คือเธอผู้หญิงคนนี้ดูโทรทัศน์นะ ตอน 6 โมงเย็นนะคะเขาทำการบ้านเสร็จแล้วอาบน้ำเอ้ยไม่ใช่อาบน้ำ กินข้าวเสร็จแล้วทำการบ้านเสร็จแล้วเขาก็ดูโทรทัศน์ได้นะคะ Klokka 6 6 โมงเย็นหรืออีกภาษาไทยอีกแบบนึงเรียกว่า 18 นาฬิกานะคะ 18 นาฬิกาได้นะ ครูขอแนะนำนิดนึงนะคะ หลังจากครูอ่านจบเนี่ย ครูจะเว้นเวลาให้ก่อนสักประมาณ 3-4 วินาทีเพื่อที่ เว้นช่วงเวลาให้สำหรับคนที่อยากจดนะคะ ก็จะได้กด pause กดหยุดกดเบรกไว้นะคะ ก็จะได้เขียน ไปด้วย ก็จะได้ซ้อมไปด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนคนที่เขาอยากเขียนนะคะ ว่าบางที หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเว้นระยะห่างหลังจากที่ครูอ่านเสร็จอธิบายเสร็จ ก็เพื่อคนที่ เพื่อนๆคนที่เขาอยาก เขียนก็จะได้กด pause ตรงหน้าจอแล้วก็จะได้เขียนโดยไม่มีการรบกวนนะคะ ดูประโยคต่อไปค่ะ เมื่อกี้ดูทีวีดู โทรทัศน์เสร็จแล้วเนาะ ทีนี้ทำอะไรต่อทีเนี้ย Han er på Facebook klokka 10 over 7. Han er på Facebook klokka 10 over 7. อันนี้แน่นอนหลายๆคนอาจจะทำเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนกันนะคะ ครูเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ว่าใคร อันนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะ ที่หลังจากดูโทรทัศน์ก็คือพักผ่อนนะคะ ก็เขานะคะ เขาเนี่ยก็ไปเล่น Facebook นะ ก็เล่นอยู่ Facebook ตอน 1 ทุ่มนะคะ 1 ทุ่ม 10 นาที 1 ทุ่ม 10 นาที อันนี้เขาอ่านว่า ti นะคะ ti ti ก็คือ 10 นาที over ก็คือเลยไป syv ก็คือ 19 นาฬิกา อันนี้ครูเขียนให้เป็น อีกแบบหนึ่งนะคะ 19 นาฬิกา 10 นาที ก็ 19 นาฬิกา 10 นาที หรือเรียกง่ายๆว่า 1 ทุ่ม 10 นาทีนะคะ เหมือนกัน 19 นาฬิกา 10 นาที หรือว่า 1 ทุ่ม 10 นาทีก็ มีความหมายเหมือนกันนะคะ ประโยคนี้เขามีความหมายว่า เขาเล่น Facebook เนี่ยตอน 1 ทุ่ม 10 นาทีนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ อันนี้เราสามารถที่จะ นำไปดัดแปลงได้นะคะ เวลาที่บางคนก็ไม่เล่น Facebook บางคนก็อาจจะไปทำอย่างอื่น ไปอ่านหนังสือหรือไปฟังเพลงอย่างเงี้ย ก็ใส่ตรงนี้ก็ได้ว่ากิจกรรมนี้ทำอะไรนะคะ ตรงช่วงเวลานี้เวลานี้ อันนี้เป็นคำแนะนำเผื่อใครต้องได้เขียน การบ้านส่งครูที่โรงเรียนนะคะ ก็เอาไป apply หรือว่าประยุกต์ได้ค่ะ มาถึงแผ่นเกือบสุดท้ายแล้วค่ะ อีก 2 แผ่นค่ะ Hun spiser kveldsmat klokka kvart over åtte. Hun spiser kveldsmat klokka kvart over åtte. อันนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้คือเธอ หล่อนนะคะ ก็กิน kveldsmat อันนี้ออกเสียงว่า kveldsmat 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 ก็คืออาหาร ตอนค่ำ อาหารตอนค่ำนะคะ ตอน 2 ทุ่มนะคะ 2 ทุ่ม klokka åtte เนี่ย 2 ทุ่ม 15 นาทีนะคะ 2 ทุ่ม 15 นาที หรือภาษาไทยเขาเรียกว่า 20 นาฬิกา 15 นาทีนะคะ อันนี้ครูขออธิบายหน่อยว่า อาหารตอนเย็น อาหารตอนค่ำนี่คืออะไรนะคะ คน norsk เนี่ย คือคนที่นอร์เวย์นะคะ เขาจะกิน อาหารเช้าก็คือ frokost ใช่ไหมคะ อาหารเช้า lunsj ก็คืออาหารเที่ยง นี่เรากินที่โรงเรียนหรือที่ทำงานก็ได้นะคะ แล้วก็อาหารต่อไปก็คือกลับมาบ้านเนาะ เสร็จจากงาน เสร็จจากโรงเรียนก็มากิน middag นะคะ middag ก็คืออาหารเย็นก็จะในช่วง ในคลิปนี้เขากินบ่าย 3เนาะ บางคนก็กิน 4 โมง บางคนก็กิน 5 โมงนะคะ แล้วแต่ครอบครัวเหมือนที่ครูว่าไป แต่ว่าถ้าเขากินแบบ 3 โมง 4 โมงเย็นอย่างเงี้ยเขาก็จะหิวได้ เพราะฉะนั้น คนที่นี่เขาจะมีอาหาร 4 มื้อนะคะ ประมาณ1ทุ่ม2ทุ่มเนี่ยนะคะก็จะไม่ให้ดึกจนเกินไปก็คือเขาจะมีอาหารตอนค่ำ อาจจะเป็นโยเกิร์ตผลไม้หรือว่า brødskive brødskive ก็คือขนมปังใส่ชีส นิดหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้หิวตอนกลางคืนประมาณนี้นะคะซึ่งอาหารตอนค่ำเงี้ยเบาๆเงี้ยเขาเรียกว่า kveldsmat kveldsmat นะคะ kveld แปลว่าตอนค่ำตอนเย็น mat ก็คืออาหารเอามารวมกันก็เป็น kveldsmat นะคะเป็นอาหารค่ำ อันนี้หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ครูเขียนผิดนะคะ ความ <laughs> สกปรกนี่อยู่ที่ครูหมดเลยนะคะ ครูไม่อยากเขียนใหม่ค่ะเปลืองกระดาษ ก็หวังว่าทุกคนคงเข้าใจตรงนี้นะคะ แทนแทนแทนและแล้วก็แผ่นสุดท้ายค่ะ Han legger seg klokka 10 over 9 Han legger seg นะคะ klokka 10 over 9 เมื่อกี้คำว่านะคะนี่ไม่ใช่ภาษานอร์สนะคะภาษาไทย <laughs> คำว่า han legger seg han legger seg นะคะ legger seg อันนี้ legger seg แปลว่า เขาเข้านอนนะคะไปนอนอันนี้จะต้องมี สองคำนี้นะคะ legger seg นะคะก็แปลว่าเข้านอน ตอน klokka ni นี้นะคะ ก็คือ3ทุ่มบ้านเรานะคะ3ทุ่ม10นาที3ทุ่ม10นาทีหรือภาษาไทยอีกคำหนึ่งเราเรียกว่า 21นาฬิกา10นาทีนะคะ10นาที ti แปลว่า10นาทีนี้แปลว่า3ทุ่มนะคะหรือว่า21นาฬิกาอันนี้หวังว่าไม่งงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทำไมครูไม่สอนเรื่องเวลาอีกเพราะว่าครูได้ทำคลิปเกี่ยวกับ klokke ค่อนข้างละเอียดแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงครูจะแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อคนเพิ่งเข้ามาคลิปนี้เป็นเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ยังงงเรื่อง klokke หรือว่านาฬิกาอยู่นะคะเดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ค่อยเข้าไปดูนะคะเพราะว่า คลิปนี้ครูรู้สึกว่ามันจะ ยาวค่อนข้างมากแล้วก็ใช้เวลานานในการดูฝึกอ่านฝึกเขียนเพราะว่า อันนี้ทุกอย่างก็คือ เป็น ประโยคที่เราจะต้องฝึกหัดเป็นแบบฝึกหัดที่เราจะต้องฝึกที่โรงเรียนทั้งสัปดาห์เกี่ยวกับเวลานะคะอย่าลืมนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปทั้งสัปดาห์นะคะถ้าสมมติว่าใครไม่สามารถดูให้จบภายในวันเดียวได้ก็ ค่อยๆแบ่งดู ค่อยๆแบ่งเขียน แล้วก็ถ้าดูแล้วมีข้อสงสัย ก็อย่าลืม ส่งข้อความหรือว่าเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะให้ประโยชน์สำหรับทุกคนที่ เข้ามาดูนะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนก็อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการ เรียนภาษานอชไปด้วยกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ